ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก กาแฟเมาเรเนียคาเฟ่ลาเต้ ตอนที่ผมได้มีโอกาสฟิตหุ่นเปลี่ยนร่างกายขึ้นปก Men's Health แล้วตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากครับ มันฟินยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ยิ่งกว่าได้รับเหรียญทองโอลิมปิกนะผมว่า ตั้งแต่วันนั้นมา เราก็คิดแล้วครับว่าเออ วงการมันเปลี่ยนไปเลยนะตั้งแต่วันนั้นหลังจากที่ออกอากาศตอนนั้นก็คือว่าคนทั้งประเทศหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพตัวเองมากขึ้น ก็เลยทำให้ผมนึกคิดแหละครับว่าเอ จริงๆแล้วเนี่ย episode นั้นเนี่ย All New Woody ในวันนั้นเนี่ยอยากจะรู้จริงๆว่ามีใครได้ดูอย่างจริงจังบ้างหรือเปล่า และชีวิตของเขาเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน ผมก็เลยให้ทีมงานผมเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อไปหาครับคนที่ได้ดู episode นั้นผมอยากจะรู้ว่าในครั้งนั้นที่เราได้นำเสนอไปเนี่ยกับ All New Woody มันได้เปลี่ยนชีวิตของใครบางคนบ้าง หรือไม่ ผู้ชายคนแรกที่วูดดี้อยากจะให้ทุกคนได้รู้จัก ชื่อปีเก้ครับคุณผู้ชมครับ เขาคนนี้ได้รับฉายาว่าเป็นไอ้อ้วนมาตั้งแต่เด็กครับจากทั้งพ่อทั้งแม่ตัวเองครับต้องบอกว่าหลังจากที่เขาดูรายการของเราตอน All New Woody เมื่อปีที่ผ่านมาโอ้โหเขาบอกบอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากครับเขาทำอะไรรู้ไหมครับเขาเอารูปของ Woody เนี่ยแหละฮะไปติดไว้ที่หน้ารถและบอกกับตัวเองทุกวันถ้า Woody ทำได้เขาก็ทำได้ ผ่านไปแล้วเกือบหนึ่งปีครับอยากจะรู้เหมือนกันเลยครับว่าปีเก้ที่คุณเห็นอยู่นี่ที่อ้วนท้วมขนาดนี้เนี่ยหลังจากที่มีเราเป็นแบบอย่าง ชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปขนาดไหนขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมจะได้เห็นนิวปีเก้ไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมเป็นครั้งแรกตอนนี้ สุดยอดนายหุ่นดีมากยินดีด้วยที่ที่ชีวิตมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนี่เชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนนะครับโอ้โหเท่จริงคุณ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
สามสิบเก้าปี
สามสิบเก้าครับ
นะครับ ผมถามจริงเนี่ยเอารูปผมไปติดหน้ารถ
ใช่ครับ
หน้าจอมือถือหน้าจอคอม
ใช่ครับนี่ยังพกมาเลยรูปที่หน้าจอมือถือ
เดี๋ยวขอดูสิฮะ นี่นี่ นี่นะครับงั้นก่อนเล่นก็คือจะดูภาพนี้
ใช่ครับก็ดูเพราะอยากหุ่นแบบนี้เพราะว่าที่ผ่านมาในชีวิตก็ไม่เคยทำซิกแพคได้ไม่เคยอะไรได้นะแล้วก็อ้วนติดกับคำว่าอ้วนมาตลอด
ตอนเก้าสิบแปดกิโลกรัมถามหน่อยอะไรที่มันทำให้เราน้ำหนักมันพุ่งขึ้นไปถึงนั่น
ผมว่าตามใจปากครับแล้วก็กินแบบไม่คิด
ตอนดู เกิดมาคุยนิววูดดี้
ครับ ครับ
เกิดอะไรขึ้น
ก็เกิดแรงบันดาลใจแรกๆเลยนะครับคือตอนแรกผมอะผมว่าทุกคนก็น่าจะคล้ายๆกันคืออ้างว่าไม่มีเวลา
ครับ
เสร็จแล้วคุณวูดดี้มีประโยคนะผมเห็นคุณวูดดี้ตื่นมาเล่นตอนตีห้า
ครับ
มีเทรนเนอร์คนหนึ่งโอ้ยมันไม่ใช่เรื่องเวลาแล้วล่ะมันอยู่ที่เราจะทำไม่ทำมากกว่า
ครับ
แล้วผมก็มาอ่านเรื่องกฎเหล็กสิบเก้าข้อคุณวูดดี้เออมันก็ก็ลองทำดูตามนี้ซึ่งมันก็
ครับ
work นะครับ
มีข้อไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยรู้มาก่อนแล้วคุณลองทำแล้วมัน work มากสำหรับคุณ
อ่าน่าจะเป็นท่า dip
ครับ
ข้อสิบเจ็ดมั้งครับที่ทำพอกินอาหารเสร็จให้ทำแต่มันจุกนะฮะพอกินอิ่มๆแล้วมานั่งทำผมก็ลองทำดูก็ทำได้ก็ทำไปตามตามขั้นตอนที่คุณวูดดี้เขียนก็เอาโอเคเลิกกินเลิกปาร์ตี้เลิกบุฟเฟ่
ครับ เออ เออ
ให้ดื่มน้ำแทนน้ำอัดลมอ่าเลิกอ่านอนเร็วๆนะฮะกินอาหารเช้าเมื่อก่อนผมก็นั่นนะฮะไม่กินอาหารเช้าเสร็จเช้าก็ไปหนักกลางวันหนักเย็นเพราะว่าเช้าพยายามงดเพื่อจะได้จะได้ผอมลงแต่จริงๆไม่จริงเลยผมว่าตามที่คุณวูดดี้เขียนอะ
เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ ครับ ครับ
work
การฟิตหุ่นมันยากไหมช่วงแรก
แรกๆยากนะครับวันแรกที่ผมไปเล่น weight อ่ะโอ้โหผมอายผู้หญิงมากมันจะมีท่าหนึ่งป๊อปอายนะฮะ
ครับ
เบาสุดคือห้าผมไปก็เห็นผู้หญิงเล่นสิบ
ครับ
ผมเฮ้ยผู้หญิงสิบผมต้องสักสิบห้ายี่สิบไม่ไปเลยฮะสุดท้ายต้องเล่นที่ห้า
ครับ ครับ
ห้าแล้วเล่นได้สักประมาณห้าหกทีก็ก็ไม่ไหวเพราะกล้ามเนื้อไม่มีแรงแล้วก็ค่อยเล่นไปเรื่อยตอนนี้ก็โอเคมันก็ไต่ระดับไปได้เรื่อยๆ
หลังจากที่เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเนี่ยเราเห็นผลไหมว่าคนรอบข้างมองเราเปลี่ยนไป
มากครับ
ปีเก้
ทุกวันนี้มีความมั่นใจนะเอาง่ายๆอย่างไปเดินเมื่อก่อนไปเดินห้างดูเสื้อผ้าเห็นในหุ่น
ครับ
มีตังค์ซื้อนะฮะแต่ว่ามันใส่ไม่ได้ทุกวันนี้เอาใส่ได้อยากได้ก็ซื้อเลยนะครับแล้วก็อยู่ในออฟฟิศนี่ทุกคนก็มาถามทำยังไงพี่เก้เปลี่ยนตัวขนาดนี้ผมก็บอกคำเดียวว่าเล่นกีฬาแล้วก็ตั้งใจจริงๆครับ
วันที่คุณเริ่มเลยเนี่ย เจ็ดวันแรกท้อไหม
ครับโอ้ สาหัสนะแต่ว่าอยากบอกตรงว่าดูรูปคุณวุฒิอยากไม่ได้ ต้องได้ต้องได้หุ่นนี้ต้องได้เลย เนี่ยหุ่นต้องหุ่นอย่างเงี้ยเนี่ยเรียกว่าผู้ชาย
คนต่อไปที่ผมอยากพูดถึงเคสนี้น่าสนใจมากครับชื่อคุณอ้อมครับ เป็นสุภาพสตรี เธอเป็นโรค เอส แอล อี หรือว่าแพ้ภูมิตัวเอง จุดที่อึดอัดที่สุดก็คือเธอบวมหน้าบานไม่หายเหนื่อยง่ายทุกวันครับจะต้องกินยาสเตียรอยด์ถึงสิบสองเม็ด เธอเคยหนักมากสุดหกสิบกิโลกรัมด้วยกัน ดูใหม่ครับ ตั้งใจดูให้ดีๆเพราะคนที่คุณกำลังดูอยู่ในขณะนี้อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าจะกลายเป็นคนคนนั้น ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งฮะ เป็นพนักงานด้านไอที
ค่ะ
เป็นโรค เอส แอล อี
ใช่ค่ะเป็น
ไหนลองเล่าให้ฟังสิครับ
โรค เอส แอล อี ก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือว่าโรคพุ่มพวงที่ทุกคนรู้จักกันนะคะแล้วพอดีคือเป็นแล้วตอนแรกก็
ครับ
ก็ก็ยังปกติยังน้ำหนักปกติเหมือนคนทั่วๆไปจนครั้งหนึ่งเกิดวิกฤตอะค่ะว่า เขาไปทำลายที่ไต เกิดภาวะไตผิดปกติก็เลยทำให้เราเกิดภาวะบวมน้ำแล้วการรักษาตอนนั้นก็คือเลือกที่จะต้องทานยาสเตียรอยด์วันละสิบสองเม็ดอะค่ะ ก็ก็ซึ่งก็ต้องสู้อะค่ะเพราะว่าเป็นวิธีเบื้องต้นในการรักษาก็ทานวันละสิบสองเม็ดมา
ตอนนั้นคือแย่ที่สุดเลยมั้ยในชีวิต
แย่มากค่ะ
ครับ
แย่แย่จนตอนแรกก็จะเหมือนว่าจะท้อเพราะว่า ทำไมต้องเป็นเราเพราะว่าเรารู้ว่า
อืม
side effect ของยาเยอะมาก
ครับ
ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอยากอาหารหน้าบวม
ครับ
ผมร่วงแล้วก็มีผื่น บนผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือฮึ
แต่มันต้องมีตัวกระตุ้นนี่ใช่ไหมคือตอนนั้นรู้ว่าป่วยแต่ไอ้ตัวกระตุ้นตัวชนวนที่ที่ทำให้เราเปลี่ยนไปเลยคือ
ใช่ ถึงฉันป่วยฉันก็สวยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออมันต้องอย่างนี้สิ มันต้องอย่างนี้สิคือลุกขึ้นมาคิดเลยว่าป่วยก็สวยได้
ใช่ เราจะไม่ทำ
มีใครเป็นไอดอลไหมมีผู้หญิงคนไหนที่เราอยากจะเหมือน
ที่จริงก็เป็นเพื่อนๆในเน็ตที่เขาลุกขึ้นมาฟิตหุ่นแล้วเขาเป็นแค่คนปกติแต่หนูจะทำให้เห็นว่าคนป่วยก็แข็งแรงและสวยได้อะไรอย่างเงี้ย
มันต้องอย่างนี้สิเออ
ใช่
ช่วงที่แบบเฟลที่สุดคือตอนไหน
ออกแล้วรู้สึกว่าไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายแล้วก็แบบเราทำไม่ถูกหรือเปล่า
ครับ
เราก็เริ่มกดดันว่าอืมทำไมเราไม่มีแบบ เรียวขาสวยๆขาสวยๆหรือหน้าท้องแบบเป็นซิกแพคตอนนั้นค่ะตอนนั้นก็คือก็ยังไม่เข้าใจ
ครับ
เพราะว่าแบบเออเราขาดเรื่องการดูแลอาหารด้วยอะไรเงี้ยค่ะท้อไหม ก็มีขี้เกียจค่ะ
อ่า
เริ่มเหมือนแบบโอ้ทำไปอีกแล้วทำแล้วเมื่อไหร่จะเห็นผลน้ำหนักก็ไม่ค่อยลงมากเท่าไหร่
แล้วกลับมา
กลับมาฮึดอีกที
กลับมากลับมากลับมายังไง
กลับมาฮึดอีกทีค่ะเพราะ
โดยการ
เพราะเราอุตส่าห์ตั้งใจแล้วค่ะ
ไม่ละอะไรคุณไปเจออะไรเข้าอะ
มองตัวเองในกระจกอะค่ะเราบอกตัวเองว่าไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้ว ก็เลยบอกว่าอีกสักตั้งหนึ่ง
ถามจริงว่าตอนอยู่ในห้องน้ำถอดเสื้อผ้าดูตัวเองในกระจก
ดูค่ะ
มัน มันเป็นแรงขับเคลื่อนมากกว่าใส่เสื้อผ้าถูกไหม
ถูกค่ะสรีระเรามัน perfect มาก
นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่กล้าทำเลยนะพี่
อ้อจะ
ต้องต้องถอดเสื้อผ้าแล้วดูตัวเองจริงๆในกระจกตอนที่เราเห็นพุงเห็นก้น
ใช่ใช่
นะบางทีใส่เสื้อแล้วมันอำพรางตอนอ้วนตอนนั้นต้องถ่ายด้านข้างมา
ตอนอ้วนก็พยายามดูดแก้มค่ะ
พยายามเลยนะครับดูดแก้ม
ดูดแก้มหรือทำอ้าปากให้แบบหน้าเราเรียวอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
อาศัยมุมกล้อง
แต่ตอนนี้ล่ะไม่ต้อง
สวยๆแล้วเลิศอ่ะ
มองตรงได้
ใช่